บ้านสองชั้นในชุมชนพอเพียงพัฒนาเขตจตุจักรเป็นที่อยู่ของเจ็ดชีวิตที่มีทั้งวัยแรงงานและเด็ก ยากที่จะเว้นระยะห่างในสถานการณ์โรคระบาดที่ยังวิกฤต การพบผู้ติดเชื้อในชุมชนสองคนรวมทั้งกรณีมีผู้เสียชีวิตในบ้านพักด้วยโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนใกล้เคียงทำให้วิรัต หมื่นปทุมกังวลเป็นอย่างมากและต้องการให้กรุงเทพมหานครเข้ามาตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชนรวมทั้งฉีดวัคซีนอีกทั้งเขตจตุจักรเป็นหนึ่งในห้าเขตที่พบการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเกินกว่าร้อยละห้าสิบ
อยากจะให้มาตรวจเชิงรุกด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า บางคนก็ไม่มี พูดง่ายๆ ไม่ค่อยมีเงินเดินทางไปตรวจ และอีกอย่างไปก็คิวเต็ม สำหรับตัวพี่เองอะไปสามรอบแล้วยังไม่ได้ตรวจเลย ไปทีไรคิวเต็มทุกที ก็เลยยังไม่ได้ตรวจ
ชุมชนบ่อฝรั่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันและพบผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า ในบ้านพักเมื่อสามวันก่อน ในชุมชนมีผู้ติดเชื้อแล้วเก้าคนและต้องกักตัวอีกสิบเก้าคนแม้วันนี้คนในชุมชนหนึ่งร้อยคนได้ตรวจคัดกรองโดยทีมแพทย์ชนบทที่จุดตรวจในชุมชนบ้านพักรถไฟกม สิบเอ็ด แต่ประธานชุมชนก็ต้องการให้กรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปตรวจเชิงรุกเพราะมีถึงสองร้อยสี่สิบสามครัวเรือนประชากร หนึ่งพันสองร้อย คน
ในวันนี้ของเราเราได้ตรวจกี่คนคะ
อ่าประมาณร้อยคนครับผม
แล้วตรงนี้เรามองว่ามันเพียงพอหรือยังคะ
อ่าตอนนี้ไม่เพียงพอครับผมก็เลยเราก็อยากให้กทมและหรือสาธารณสุขอ่าให้ในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงหรือชุมชนเราไปตรวจเชิงรุก หรือไปตรวจเคาะตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยตามที่นโยบายของรัฐนะครับที่เคยบอกว่าจะจะให้เคาะตามบ้านเงี้ยถ้าเราถ้าถ้าตรวจได้มันก็มีประสิทธิภาพประสิทธิผลว่า เท่าไหร่ในชุมชนน่ะจะได้รู้ว่าคนที่เป็นโควิดกับคนที่เป็นก็จะจะแยกออกกันนะครับผม
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อเสนอให้กรุงเทพมหานครนำข้อมูลจากการตรวจคัดกรองของแพทย์ชนบทมาสานต่อโดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวไม่ให้กลายเป็นผู้ป่วยสีเหลืองเพื่อการบริหารจัดการเตียง
ข้อมูลนี้คงจะเอามาดูกันนะถ้าหากว่ากทมต้องมาดูกันว่าที่เขาไปเจาะเชิงลึกกันเนี่ยคนที่ไม่มีอาการเลยและอยู่ในชุมชนอะไรบางอย่างและมีความเสี่ยงยังไงที่ต้องมีข้อมูลนี้กลับมาเพื่อที่จะมาดูว่า เออเราควรที่จะเข้าไปทำเชิงรุกแบบที่แพทย์ชนบทเข้ามาไหมเพราะเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อจะช่วยสร้างข้อมูลให้เราเห็นภาพ
ข้อมูลจากกรุงเทพมหานครพบว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมีโอกาสกลายเป็นผู้ติดเชื้อถึงร้อยละสิบเอ็ด ดังนั้นหัวใจที่สำคัญของการควบคุมสถานการณ์ได้คือการตรวจคัดกรองให้ครอบคลุมเข้าถึงชุมชนถึงบ้านผู้ติดเชื้อได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยและแยกออกจากชุมชนให้เร็วที่สุด Patra Chuanchom ไทย พี บี เอส รายงาน